ฉะนั้นถ้าหากว่าเราถ่ายไม่ออกพี่น้องตรงกับช่วงเดือนบวชนี่ทำหรือมาหรือมันต้องใช้ตัวช่วยเนี่ยก่อนที่จะสวนนไปซื้อที่ร้านยาลาพี่น้องแต่ที่เนเนนิวชีพี่น้องช่วยก่อนพี่น้องว่าถามว่าชีบาตายบวชไหมพี่น้องครับเรามาเล่จากอิบรัตของหนังสือโนคาชีฟตุสยานาทีหนึ่งร้อยสิบแปดพี่น้องบอกว่าฮาซาอิลลัมยะตะวักกอฟคุรูยุนะฮวิลคอริจอะลาอิดคอลีอุสบุอิฮีฟีดูบูริฮีเทการใส่วัตถุใส่นิ้วใส่อะไรต่างๆเข้าไปในรูทวารนี้พี่น้องอันนี้ทำให้บาตายบวชเนี่ยแต่ถ้าหากว่าปัสสาวะของเรามันไม่ออกนี่พี่น้องมันต้องโรในการที่จะใช้นิ้วเข้าไปช่วยว่าอิลลาหากมีเป็นเช่นนั้นพี่น้องครับคือถ้าไม่ใช้นิ้วเข้าไปช่วยตัวส่วนเข้าไปช่วยเนี่ยมันคงจะไม่ออกสร้างความทรมานอัดคอลาหูวะลาฟิตรอได้ได้แล้วลากโคมันออกมาพี่น้องเนาะน่าเลยก็ถือว่าวันนั้นบาตายบวชไหมวะลาฟิตรอไอ้นี่ไม่บาตายบวชแต่อย่างใดเหตุผลพี่น้องลิดดอรูรอเนื่องจากความจำเป็น